บทที่ 1 สาเหตุและผลกระทบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับโลกและประเทศไทย 1. ปัจจัยควบคุมภูมิอากาศ ปัจจัยควบคุมสภาพภูมิอากาศและลมฟ้าอากาศที่สำคัญ ได้แก่ ความร้อนและความเย็นที่บรรยากาศได้จากดวงอาทิตย์ และพลังงานภายในโลก ซึ่งแต่ละพื้นที่อาจได้รับความร้อนในแต่ละช่วงเวลาไม่เท่ากัน เนื่องจากแต่ละพื้นที่มีขนาดแตกต่างกัน และมีความแตกต่างณตำแหน่งที่ตั้งของพื้นที่ ตลอดจนสภาพแวดล้อมต่างๆของพื้นที่ ปัจจัยที่ควบคุมสภาพภูมิอากาศและลมฟ้าอากาศ ละติจูด กระแสน้ำในมหาสมุทร ลักษณะภูมิประเทศ พื้นดินและพื้นน้ำ ความสูงของพื้นที่ และมนุษย์ ละติจูด โลกเป็นทรงกลมและมีแกนเอียงทำมุมกับดวงอาทิตย์ 23.5 องศา ดวงอาทิตย์จึงตกกระทบพื้นโลกตามละติจูดแตกต่างกัน พื้นที่ละติจูดต่ำมักจะได้รับแสงตั้งฉากจากพลังงานแสงอาทิตย์มากกว่าละติจูดที่สูงขึ้นไป ทำให้บริเวณละติจูดต่ำมีอากาศร้อนและกึ่งโซนร้อน ส่วนในเขตละติจูดสูงจะได้รับพลังงานแสงอาทิตย์น้อยลง จึงมีภูมิอากาศหนาวเย็น บริเวณขั้วโลกได้รับรังสีจากแสงอาทิตย์เป็นมุมเฉียง ความเข้มของแสงจึงลดน้อยลง มีผลให้อุณหภูมิลดต่ำลง ในเวลาเที่ยงวัน บริเวณศูนย์สูตรจะได้รับรังสีจากแสงอาทิตย์เป็นมุมชันจนถึงมุมฉาก ความเข้มของแสงอาทิตย์มาก อุณหภูมิจึงสูง พื้นดินและพื้นน้ำมีคุณสมบัติในการรับและคายความร้อนแตกต่างกัน โดยพื้นดินรับและคายความร้อนได้เร็วกว่าพื้นน้ำ พื้นดินที่ห่างจากชายฝั่งในฤดูร้อนจะร้อนมากกว่าบริเวณชายฝั่ง และในฤดูหนาวก็จะหนาวมากกว่า กระแสน้ำในมหาสมุทรมีความสำคัญในการนำพาความร้อนและความเย็น โดยสามารถดูดซับความร้อนจากละติจูดหนึ่งไปยังเขตละติจูดอื่นๆได้ ซึ่งมีผลต่ออุณหภูมิและปริมาณน้ำฝนของพื้นที่รอบชายฝั่ง บริเวณที่มีกระแสน้ำอุ่นไหลผ่านก็จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่า และมีปริมาณฝนตกมากกว่าบริเวณที่มีกระแสน้ำเย็นไหลผ่าน การหมุนเวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทรเกิดจากอิทธิพลของลมและปริมาณของการรับความร้อนของกระแสน้ำ ทำให้เกิดกระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำเย็นไหลถ่ายเทไปมา ความสูงของพื้นที่ ในสภาพทั่วไป อุณหภูมิจะลดลงตามระดับความสูงที่เพิ่มขึ้นจากพื้นโลก ซึ่งเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิตามปกติหรือตามธรรมชาติ โดยเฉลี่ยแล้วอุณหภูมิของอากาศจะลดลงประมาณ 6.4 องศาเซลเซียสต่อ 1 กิโลเมตร หุบเขามีอุณหภูมิสูง แต่บริเวณยอดเขามีอุณหภูมิต่ำลง ลักษณะภูมิประเทศ ท้องถิ่นแต่ละแห่งมีลักษณะภูมิประเทศแตกต่างกันไป เช่น ภูเขา ที่ราบสูง ที่ราบ ทะเล และมหาสมุทร เป็นต้น ลักษณะภูมิประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทือกเขาสูง จะกีดขวางการเคลื่อนที่ของอากาศและลมประจำที่พัดผ่าน เช่นเมื่อมีลมร้อนชื้นที่พัดผ่านทะเลมาปะทะด้านหน้าของภูเขา ลมร้อนชื้นจะลอยตัวสูงขึ้น เกิดการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำ ก่อตัวเป็นเมฆ และทำให้เกิดฝนตก ส่วนด้านหลังเขาไม่ได้รับลม อากาศจะจมตัวลง อุณหภูมิสูงขึ้น ไม่เกิดการกลั่นตัว ฝนจึงไม่ตก เป็นเขตเงาฝน มนุษย์ การพัฒนาด้านอุตสาหกรรมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจ มีส่วนช่วยเร่งให้บรรยากาศมีความร้อนสะสมเพิ่มมากขึ้น เพราะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีที่ใช้มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาเป็นจำนวนมาก ทั้งการใช้รถยนต์ รวมถึงมลภาวะจากโรงงานอุตสาหกรรม นอกจากนั้นยังมีสารที่ทำลายและทำให้ส่วนประกอบของอากาศเสียสมดุล เช่น ก๊าซคลอโรฟลูออโรคาร์บอน เป็นต้น ซึ่งส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 2. สาเหตุการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ คือการที่สภาพภูมิอากาศของโลกค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปทีละน้อย อันเนื่องมาจากสองปัจจัยสำคัญ ได้แก่ ปัจจัยทางธรรมชาติ และปัจจัยจากกิจกรรมของมนุษย์ ซึ่งปัจจัยทางธรรมชาติประกอบด้วย ปัจจัยทางดาราศาสตร์ และปัจจัยทางธรณีวิทยา ปัจจัยทางดาราศาสตร์ จุดดับบนดวงอาทิตย์ จุดดับบนดวงอาทิตย์จะมีจำนวนมากที่สุดทุกๆ 11 ปีโดยประมาณ ดังนั้น ผลโดยรวมเมื่อมีจุดดับ คือดวงอาทิตย์จะแผ่รังสีเพิ่มขึ้น ส่งผลให้อุณหภูมิพื้นโลกโดยเฉลี่ยสูงขึ้นเล็กน้อย ปัจจัยทางดาราศาสตร์ การโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ การโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์มีลักษณะการโคจรเป็นวงรี และแกนของโลกเอียงทำมุมกับระนาบการโคจร โลกจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด เมื่อขั้วโลกเหนือหันออกจากดวงอาทิตย์ หรือฤดูหนาวของซีกโลกเหนือ และโลกจะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากที่สุด เมื่อขั้วโลกเหนือหันเข้าหาดวงอาทิตย์ หรือฤดูร้อนของซีกโลกเหนือ ในอีก 10,000 ปีข้างหน้า ดวงอาทิตย์จะอยู่ไกลที่สุดเมื่อซีกโลกเหนือเป็นฤดูหนาว และดวงอาทิตย์จะอยู่ใกล้โลกที่สุดเมื่อซีกโลกเหนือเป็นฤดูร้อน ซึ่งจะทำให้ฤดูร้อนร้อนขึ้น และฤดูหนาวเย็นลงกว่าปัจจุบัน โดยวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่โลกได้รับจากดวงอาทิตย์ ได้แก่ การเปลี่ยนแปลงความเยื้องศูนย์กลาง หรือความรีของวงโคจร การเอียงของแกนโลก และการส่ายของขั้วโลก ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทั้ง 3 ประการนี้ จะทำให้พลังงานที่โลกได้รับจากดวงอาทิตย์ในแต่ละฤดู และแต่ละละติจูดเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ปัจจัยทางธรณีวิทยาที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ การเคลื่อนตัวของทวีป การระเบิดของภูเขาไฟที่ทำให้มีฝุ่นละอองในบรรยากาศเพิ่มขึ้น การเกิดหรือยุบตัวของภูเขาซึ่งทำให้ภูมิประเทศเปลี่ยนไป ปัจจัยจากกิจกรรมของมนุษย์ ปัจจัยจากการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศ มีผลทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น โดยจากการที่นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาฟองอากาศในแกนน้ำแข็ง เพื่อศึกษาสภาพภูมิอากาศในอดีตเมื่อ 400,000 ปีที่ผ่านมา ทำให้พบความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิ และปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศ กล่าวคือ เมื่อมีปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศเพิ่มขึ้น อุณหภูมิของโลกก็จะเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย ความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศ มีส่วนทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น จากการเพิ่มขึ้นของการเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกในธรรมชาตินั่นเอง ส่วนการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศในปัจจุบัน โดยเฉพาะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถูกพิสูจน์แล้วว่าเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ โดยตั้งแต่เมื่อโลกเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเป็นต้นมา ทำให้แหล่งดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากบรรยากาศลดน้อยลงกว่าในอดีต จึงยิ่งส่งผลต่อการเพิ่มความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศมากยิ่งขึ้น 3. การเกิดภาวะโลกร้อน เมื่อปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปล่อยจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ออกสู่บรรยากาศเพิ่มมากขึ้น ย่อมส่งผลให้สมดุลพลังงานในกระบวนการเกิดภาวะเรือนกระจกตามธรรมชาติเสียไป ปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นในบรรยากาศ โดยเฉพาะในชั้นโทรโพสเฟียร์ เปรียบเสมือนโลกของเรามีผ้าห่มที่หนาขึ้น ซึ่งผ้าห่มนี้มีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถดูดกลืนและแผ่ความร้อนได้ดี โลกจึงอบอุ่นมากขึ้นเรื่อยๆ ลักษณะเช่นนี้เราเรียกว่าการเกิดภาวะโลกร้อนหรือ global warming การปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางตรง คือการที่มนุษย์เป็นแหล่งกำเนิดหรือเป็นผู้ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก เช่น การจุดไฟเผาเศษหญ้า หรือเศษขยะ หรือการใช้ยานยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งการเผาไหม้หรือการสันดาปภายในเครื่องยนต์ดังกล่าว จะก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญ ได้แก่ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และก๊าซไนตรัสออกไซด์ เป็นต้น การปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางอ้อม คือการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันที่ส่งผลต่อการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เช่น การใช้ไฟฟ้าในชีวิต 4. สถานการณ์และแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีหลักฐานยืนยันได้ในเชิงสถิติที่มีการบันทึกข้อมูลทั้งในระดับโลก ระดับภูมิภาค และระดับประเทศ ในตัวแปรที่สำคัญดังนี้ อุณหภูมิ ระดับน้ำทะเล ปริมาณน้ำฝน พายุหมุนเขตร้อน การเปลี่ยนแปลงสภาวะสุดขีดของลมฟ้าอากาศ อุณหภูมิ มีการศึกษาพบว่า อากาศในปัจจุบันอุ่นกว่าในอดีต โดยพิจารณาจากอุณหภูมิของน้ำทะเลและอากาศที่สูงขึ้น การแตกและการละลายของน้ำแข็งบริเวณขั้วโลก และการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล ข้อมูลเชิงสถิติเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมีดังนี้ 1. การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิพื้นผิวโลก 2. การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิพื้นผิวโลก ค่าเฉลี่ย 5 ปี 3. อุณหภูมิของประเทศไทยที่ต่างจากค่าปกติในช่วงพ.ศ. 2494 ถึง 2558 4. ปีที่ประเทศไทยมีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่าค่าปกติ 10 อันดับ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิพื้นผิวโลก จากข้อมูลขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ หรือนาซา พบว่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิพื้นผิวโลก มีอุณหภูมิพื้นผิวโลกเฉลี่ยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ตั้งแต่พ.ศ. 2544 การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิพื้นผิวโลก ค่าเฉลี่ย 5 ปี นาซาพบว่าในปี ค.ศ. 2016 มีค่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิพื้นผิวโลกค่าเฉลี่ย 5 ปี สูงสุดถึง 0.99 องศาเซลเซียส โดยการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเขตร้อนและเขตอบอุ่นก่อน และขยายสู่บริเวณอื่น ๆ อุณหภูมิของประเทศไทยที่ต่างจากค่าปกติ IPCC รายงานว่า ค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิพื้นผิวเพิ่มขึ้น 0.5 ถึง 1.1 องศาเซลเซียส ในช่วงพ.ศ. 2444 ถึง 2548 ข้อมูลตรวจวัดจากสถานีกรมอุตุนิยมวิทยาแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนในช่วง 61 ปีที่ผ่านมา พบว่าตั้งแต่ช่วงพ.ศ. 2541 เป็นต้นมา อุณหภูมิสูงกว่าค่าปกติมาก และเริ่มสูงมากต่อเนื่อง โดยตั้งแต่ปี พ.ศ. 2554 ถึง 2559 เป็นช่วงที่ร้อนที่สุด โดยอุณหภูมิเฉลี่ย อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สูงกว่าค่าปกติเกือบตลอดช่วง โดยเฉพาะอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยสูงกว่าค่าปกติถึง 0.4 ถึง 0.7 องศาเซลเซียส ปีที่ประเทศไทยมีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่าค่าปกติ 10 อันดับ ในปี พ.ศ. 2559 อุณหภูมิเฉลี่ยของประเทศไทยเพิ่มสูงกว่าค่าปกติมากที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมา ค่าปกติหมายถึงค่าเฉลี่ย 30 ปี โดยนับเป็นปีแรกที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่าค่าปกติมากกว่า 1 องศาเซลเซียส หลายพื้นที่มีอุณหภูมิสูงกว่าสถิติเดิมที่เคยตรวจวัดได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนเมษายนและพฤษภาคม นอกจากนั้นอุณหภูมิสูงสุดในปี พ.ศ. 2559 วัดได้ 44.6 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นอุณหภูมิสูงสุดที่ทำลายสถิติเดิมที่เคยมีการตรวจวัดของประเทศไทยตั้งแต่ พ.ศ. 2494 แนวโน้มระยะยาวพบว่าทั้งอุณหภูมิเฉลี่ย อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย มีแนวโน้มสูงขึ้น ปริมาณน้ำฝน ข้อมูลปริมาณน้ำฝนในระดับโลกเมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยรายคาบ 100 ปี พบว่าปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนตั้งแต่ ค.ศ. 2001 ซึ่งสอดคล้องกับอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีรูปแบบฝนที่มีความผันแปรสูงมากในแต่ละพื้นที่ เช่น ปริมาณน้ำฝนรายปีมีปริมาณลดลงในบริเวณทางใต้ของประเทศอินโดนีเซีย แต่มีปริมาณเพิ่มขึ้นบริเวณภาคเหนือของประเทศเป็นต้น ตั้งแต่เริ่มมีการจดบันทึกข้อมูลเรื่องปริมาณน้ำฝนของประเทศไทย พบว่ามีความผันแปรเช่นเดียวกับจำนวนวันฝนตก ซึ่งมีรูปแบบใกล้เคียงกัน พบว่าประเทศไทยมีฝนสูงกว่าค่าปกติอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะปี พ.ศ. 2554 ซึ่งเป็นปีที่ประเทศไทยมีปริมาณฝนมากที่สุด พายุหมุนเขตร้อน การเปลี่ยนแปลงของพายุหมุนเขตร้อนในอดีตที่ผ่านมา ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือไม่ ถึงแม้จะมีรายงานจำนวนการเกิดพายุหมุนเขตร้อนเพิ่มขึ้น ซึ่งพบ2เหตุผลสำคัญที่ทำให้เกิดความไม่แน่นอนคือ 1. ความผันผวนของความถี่และความรุนแรงของพายุหมุนเขตร้อนทำให้ยากต่อการตรวจจับแนวโน้มในระยะยาว 2. ข้อจำกัดด้านการบันทึกข้อมูลการเกิดพายุหมุนเขตร้อนในอดีต ประเทศไทยตั้งอยู่ระหว่างสองแหล่งกำเนิดที่สำคัญของพายุหมุนเขตร้อน คือทะเลจีนใต้และอ่าวเบงกอล แต่ผลการวิเคราะห์ข้อมูลเส้นทางของพายุพบว่า พายุหมุนเขตร้อนส่วนใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย มีแหล่งกำเนิดมาจากมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกและทะเลจีนใต้ รายงานในช่วงเวลา 64 ปีที่ผ่านมา พบว่า มีพายุหมุนเขตร้อนจำนวน 189 ลูกเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากพายุหมุนเขตร้อนโดยเฉลี่ยแล้ว 3 ลูกต่อปี ในเดือนตุลาคม มีความถี่ของพายุหมุนเขตร้อนเกิดขึ้นสูงสุด พายุหมุนเขตร้อนที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยส่วนใหญ่จัดอยู่ในกลุ่มพายุดีเปรสชันเขตร้อน และระดับพายุโซนร้อนพบเพียง 14 ลูกเท่านั้น ระดับพายุไต้ฝุ่นพบจำนวน 1 ลูก ความถี่ของพายุหมุนเขตร้อนที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย มีแนวโน้มลดลงอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาพายุหมุนเขตร้อนในระดับที่สูงกว่าพายุดีเปรสชันเขตร้อน หรือพายุหมุนเขตร้อนที่มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางพายุ สูงกว่า 61 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในคาบเวลาทุกๆ 10 ปี พบว่าจำนวนพายุหมุนเขตร้อนในระดับที่รุนแรงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ระดับน้ำทะเล จากการสำรวจข้อมูลพื้นที่โลกด้วยดาวเทียมพบว่า ตั้งแต่ปลายทศวรรษ 1960 พื้นที่ที่มีหิมะปกคลุมลดลงร้อยละ 10 ระยะเวลาที่น้ำแข็งปกคลุมแม่น้ำและทะเลสาบในซีกโลกเหนือลดลง 2 สัปดาห์ ธารน้ำแข็งเคลื่อนตัวเป็นบริเวณกว้างในฤดูใบไม้ผลิของทศวรรษที่ 20 น้ำแข็งในทะเลช่วงฤดูร้อนของซีกโลกเหนือมีปริมาณลดลงร้อยละ 10 ถึง 15 ตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1950 เป็นต้นมา ความหนาของน้ำแข็งในทะเลอาร์กติกมีแนวโน้มลดลงทั้งฤดูร้อนและฤดูหนาว ระดับน้ำทะเลเฉลี่ยวัดได้ในทศวรรษที่ 20 เพิ่มขึ้น 10 ถึง 20 เซนติเมตร ในช่วงปี พ.ศ. 2536 ถึง 2551 รายงานว่า ระดับน้ำทะเลเฉลี่ยทั้งโลกเพิ่มขึ้นประมาณ 1.7 มิลลิเมตรต่อปี ต่อมานาซาได้เปิดเผยอัตราเร็วของการเพิ่มขึ้นของน้ำทะเลด้วยตัวเลขที่น่าห่วงคือ 3.21 มิลลิเมตรต่อปี ตัวเลขนี้เริ่มต้นวัดจากปี พ.ศ. 2536 ถึง 2558 เป็นผลให้ตัวเลขรวมของระดับน้ำทะเลทั่วโลกสูงขึ้นจากปกติ 65.67 มิลลิเมตร โดยมีสาเหตุหลัก 3 ประการคือ การขยายตัวของน้ำทะเลจากอุณหภูมิ การละลายของน้ำแข็งกรีนแลนด์และขั้วโลกใต้ และการละลายจากธารน้ำแข็งในหุบเขาต่างๆ จากการประเมินระดับน้ำทะเลโดยภาพถ่ายดาวเทียม พบว่าระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสูงที่สุดในค.ศ.
2017 ถึง 87.7 มิลลิเมตร ระดับน้ำทะเลในอ่าวไทยเพิ่มขึ้นประมาณ 3-5 มิลลิเมตรต่อปี ในช่วง พ.ศ. 2536 ถึง 2551 ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยของโลกที่ระดับน้ำทะเลเฉลี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 1.7 มิลลิเมตรต่อปี ทำให้การกัดเซาะชายฝั่งทะเลด้านอ่าวไทยมีอัตราการกัดเซาะรุนแรงเฉลี่ยมากกว่า 5 เมตรต่อปี โดยบางพื้นที่มีอัตราการกัดเซาะชายฝั่งมากกว่า 25 เมตรต่อปี ซึ่งถือเป็นพื้นที่วิกฤต เกิดขึ้นในพื้นที่ชายฝั่งทะเลระยะทางรวม 181 กิโลเมตร หรือคิดเป็นร้อยละ 10.9 ของแนวชายฝั่งอ่าวไทยตอนบน ตั้งแต่ปากแม่น้ำบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา จนถึงปากแม่น้ำท่าจีน จังหวัดสมุทรสาคร เป็นพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวและเกิดการกัดเซาะที่รุนแรงที่สุด การเปลี่ยนแปลงสภาวะสุดขีดของลมฟ้าอากาศ พบรายงานการเกิดสภาวะสุดขีดของลมฟ้าอากาศจำนวนมากจากทั่วโลก ได้แก่ ฝนตกหนักและน้ำท่วม คลื่นความร้อนและภัยแล้ง การเกิดไฟป่า และพายุ เหตุการณ์ภัยพิบัติที่มีผลมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทั่วโลก ในช่วงค.ศ. 1980 ถึง 2011 มีการบันทึกข้อมูลโดยบริษัทประกันภัยต่างๆ พบรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 10 คน และเหตุการณ์ที่เกิดจากน้ำท่วมมีจำนวนมากที่สุด รองลงมาคือภัยพิบัติจากพายุ ภัยแล้ง และการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่สูงขึ้นหรือร้อนเกินไป และพบว่าภัยพิบัติต่างๆ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น จากการศึกษาการจัดทำแผนที่ความเปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยคำนึงถึงความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ พายุหมุนเขตร้อน น้ำท่วม แผ่นดินถล่ม ภัยแล้ง และน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้น พบว่าพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงสุด คือประเทศฟิลิปปินส์ ตอนใต้ของประเทศเวียดนาม รองลงมาคือประเทศอินโดนีเซีย สำหรับประเทศไทย พบว่าพื้นที่ที่ติดทะเลบริเวณภาคกลางตอนล่างและภาคใต้มีความเสี่ยงในระดับปานกลาง สภาวะสุดขีดของอุณหภูมิในประเทศไทยมีแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ ในรอบ 40-50 ปีที่ผ่านมา ซึ่งตอบสนองต่อการร้อนขึ้นของประเทศไทย และมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับหลักฐานการเปลี่ยนแปลงที่ตรวจพบในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและภูมิภาคอื่นๆของโลก จากผลการวิเคราะห์ข้อมูลตรวจวัดรายวันด้วยดัชนีสภาวะสุดขีดของอุณหภูมิขององค์กรอุตุนิยมวิทยาโลก พบว่าแนวโน้มการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญของสภาวะสุดขีดของอุณหภูมิในประเทศไทยประกอบด้วย ดัชนีจำนวนวันและคืนอบอุ่น ดัชนีช่วงระยะเวลาที่อบอุ่น ดัชนีจำนวนวันที่อุณหภูมิสูงสุดสูงกว่า 35 องศาเซลเซียส ดัชนีจำนวนคืนที่อุณหภูมิต่ำสุดสูงกว่า 25 องศาเซลเซียส ดัชนีค่าสูงสุดรายเดือนของอุณหภูมิสูงสุดและต่ำสุดประจำวัน ดัชนีค่าต่ำสุดรายเดือนของอุณหภูมิสูงสุดและต่ำสุดประจำวัน ในขณะที่แนวโน้มการลดลงอย่างมีนัยสำคัญของสภาวะสุดขีดของอุณหภูมิในประเทศไทย ปรากฏในดัชนีจำนวนวันและคืนที่หนาว ทั้งนี้ แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของสภาวะสุดขีดของอุณหภูมิที่เกิดขึ้นในลักษณะที่สอดคล้อง และมีรูปแบบการเปลี่ยนแปลงในทิศทางเดียวกันในบริเวณกว้างทั้งประเทศ สภาวะสุดขีดของฝนในประเทศไทย จากข้อมูลสถานีตรวจวัดอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยา จำนวน 41 สถานี พบว่าความถี่ของเหตุการณ์ฝนและระยะเวลาที่ฝนตกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยลดลง แต่ความแรงของฝนและความเข้มของฝนจากเหตุการณ์ฝนตกหนักกลับเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ ปริมาณฝนรวมจากเหตุการณ์ฝนหนักมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเช่นกัน โดยเหตุการณ์ฝนตกหนักมีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นของปริมาณฝนสะสมรายปี กรุงเทพมหานครที่ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มปากแม่น้ำเจ้าพระยา กำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงของสภาวะสุดขีดของฝนดังกล่าว นอกจากนี้ผลการศึกษายังระบุว่า พ.ศ. 2554 เมื่อเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นปีที่ประเทศไทยมีสภาวะสุดขีดของฝนสูงสุดในรอบ 60 ปี 5. การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอนาคต ระดับน้ำทะเล อุณหภูมิ ปริมาณน้ำฝน การเปลี่ยนแปลงสภาวะสุดขีดของลมฟ้าอากาศ อุณหภูมิ กรมอุตุนิยมวิทยา คาดการณ์อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยในอดีตและอนาคต ตั้งแต่ พ.ศ. 2504 ถึง 2633 ของประเทศไทยราย 10 ปี พบว่า พื้นที่ที่มีอากาศร้อนขยายพื้นที่เพิ่มมากขึ้นทุก 10 ปี เมื่อเปรียบเทียบช่วง พ.ศ. 2534 ถึง 2543 และช่วง พ.ศ. 2624 ถึง 2633 พื้นที่ที่มีอากาศร้อนขยายพื้นที่เพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจน และเมื่อพิจารณาอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยของประเทศไทยราย 10 ปี ปรากฏว่าพื้นที่ที่มีอากาศเย็นลดพื้นที่ลงอย่างชัดเจน ปริมาณน้ำฝน กรมอุตุนิยมวิทยา คาดการณ์ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยในอดีตและอนาคต ตั้งแต่ พ.ศ. 2504 ถึง 2633 ของประเทศไทยราย 10 ปี พบว่า ปริมาณฝนของประเทศไทยจากแบบจำลองภูมิอากาศ ตั้งแต่ในอดีตและคาดการณ์ในอนาคตยังไม่ชัดเจน ปริมาณฝนในแต่ละพื้นที่จะมีความผันแปรในแต่ละช่วงทศวรรษ เมื่อพิจารณาในช่วงทศวรรษที่ 2000 เปรียบเทียบทศวรรษที่ 2090 ปรากฏว่า พื้นที่ที่มีปริมาณฝนลดน้อยลงอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนพื้นที่ที่มีปริมาณฝนเพิ่มขึ้น อยู่บริเวณภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง และบางส่วนของพื้นที่ภาคตะวันออก ระดับน้ำทะเล ระดับน้ำทะเลเฉลี่ยของโลกจะเพิ่มสูงขึ้นต่อไปในศตวรรษที่ 21 โดยทุกภาพการจำลองคาดประมาณอัตราการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลมีค่ามากกว่าระดับที่บันทึกไว้ระหว่างปี ค.ศ. 1971 ถึง 2010 ด้วยความเชื่อมั่นในระดับสูงและความเป็นไปได้ในระดับร้อยละ 90 ถึง 100 สืบเนื่องจากอุณหภูมิน้ำทะเลในมหาสมุทรร้อนขึ้น และมีการสูญเสียของธารน้ำแข็งและแผ่นน้ำแข็งมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงสภาวะสุดขีดของลมฟ้าอากาศ อุณหภูมิอากาศเฉลี่ยที่ผิวโลกที่ร้อนขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 21 จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงวัฏจักรน้ำทั่วโลกในหลายรูปแบบ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงวัฏจักรน้ำในช่วง 2-3 ทศวรรษข้างหน้า จะเป็นผลมาจากอิทธิพลของความแปรปรวนภายในตามธรรมชาติของระบบภูมิอากาศ และการปล่อยละอองลอยของมนุษย์ จากภาพการจำลองคาดประมาณว่า ปริมาณหยาดน้ำฟ้าเฉลี่ยรายปีเมื่อสิ้นสุดศตวรรษที่ 21 จะเพิ่มสูงขึ้นในบริเวณละติจูด 60 องศาเหนือและใต้ และเขตศูนย์สูตรของมหาสมุทรแปซิฟิก ในขณะที่ปริมาณหยาดน้ำฟ้าเฉลี่ยจะลดลงในบริเวณละติจูดกลาง ระหว่าง 50-60 องศาเหนือและใต้ ในหลายภูมิภาคที่มีภูมิอากาศแบบแห้งแล้ง เหตุการณ์สภาวะสุดขีดของหยาดน้ำฟ้าเมื่อสิ้นสุดศตวรรษนี้ จะมีความรุนแรงและความถี่ของการเกิดเพิ่มขึ้นด้วยความเป็นไปได้ในระดับร้อยละ 90 ถึง 100 ในภูมิภาคเขตอบอุ่นและเขตร้อนชื้น ซึ่งสอดคล้องกับอุณหภูมิอากาศพื้นผิวโลกเฉลี่ยที่สูงขึ้น ในพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากมรสุม ถูกคาดประมาณว่าลมมรสุมจะอ่อนกำลังลง แต่ความรุนแรงของฝนจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากความชื้นในบรรยากาศที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งวันเริ่มต้นของฤดูมรสุมจะเร็วขึ้น ในขณะที่วันสิ้นสุดฤดูมรสุมจะล่าช้าออกไป ส่งผลให้ฤดูมรสุมยาวนานขึ้นในหลาย ๆ ภูมิภาค ชีวิตประจำวัน การทิ้งขยะและของเสีย การกำจัดของเสีย เป็นต้น